ก็วันนี้จะมา unbox ชุดชิงหลิว คันชิงหลิวราคาย่อมเยานะครับ กดมาได้ หลักสิบนะครับ10ต้นๆเลยนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ของจะสเปคเป็นไงนะฮะ สั่งคันเบ็ดมานะครับ ใช้เวลาประมาณ3วัน ครับก็ นี่นะฮะจะเป็น คันเบ็ด ได้มา2คันเหรอ เฮ้ย ผมสั่งมาคันเดียวไม่ใช่เหรออ๋อได้มา2คันนะ แล้วก็ สั่งตัวเบ็ดมาด้วยนะครับเป็นตัวเบ็ด แบบ เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวติดง่ายนะ นี่ฮะ เกี่ยวติดอัตโนมัตินะนี่ automatic กิลฟิต ก็สั่งมา3เบอร์นะ เบอร์6เบอร์8แล้วก็อันนี้ เป็น เบอร์10เนี่ยสั่งมา3เบอร์ เดี๋ยวลองไปดูผลงานนะครับว่าจะ ได้ปลาชนิดไหนนะครับ2เมตร40นะ เดี๋ยวลองเปิดดูข้างในนะว่า สภาพคัน จะ สมราคาไหมหมดนี้ ลืมบอกนะหมดนี้50 บาท หมดนี้50 บาท2คันแล้วก็ เบ็ด3ถุงนะครับ ถุงละ10ตัว ถุงละ12ตัวนะ ลองเช็คคันเบ็ดนี้กันนะ ก็เป็นคันราคาย่อมเยานะ เอามากะว่าเอาไว้ตกขำๆนะ ก็ดูก็น่าจะพอใช้ได้นะฮะ ยาว2เมตร40 ให้มา2คันโอเคนะ ทั้งหมดนี้ในราคา56 บาท คันสีฟ้านะ อันนี้ก็สีฟ้าเหมือนกันนะ จะดูสภาพข้างในนะครับ นี่ สั่งมาขำๆนะครับน่าจะพอสู้ได้ครับเดี๋ยวเราจะไปออกทริป สำหรับ ตกปลาหมอบัตเตอร์นะ เลยสั่ง มาขำๆ โอเค